อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดเจริญศักดิ์วงกรลุยเจลีกญี่ปุ่น หลังจากก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมาว่าทีมจากเจลีกหลายทีมให้ความสนใจดึงตัวเจริญศักดิ์วงกร ปีกทีมชาติไทยไปร่วมทัพ ความเคลื่อนไหวล่าสุดเอเย่นต์ของเจริญศักดิ์แนวรุกฟอร์มแรงจากสมุทรปราการซิตี้ยืนยันผ่านรายการฟุตบอล108ยอมรับว่า เจ้าเท่ได้รับความสนใจจากทีมในเจลีกจริง แต่ยังไม่สามารถที่จะย้ายไปได้ในตอนนี้เนื่องจากสมุทรปราการซิตี้จำเป็นจะต้องเก็บเขาไว้ใช้งานในช่วงเลก2นี้ก่อน แต่พอถึงช่วงจบฤดูกาลน่าจะประมาณมีนาหรือเมษายน ก็พร้อมที่จะปล่อยตัวแน่นอนเพื่อให้นักเตะไปตามล่าฝันของตัวเองโดยเฉพาะเจลีกญี่ปุ่น ทั้งนี้เป็นการยืนยันจากฝั่งเอเย่นต์ของเจริญศักดิ์แล้วว่าหลังจบฤดูกาลจะไปลุยเจลีกญี่ปุ่นแน่นอน ฟีฟ่ายืนยันศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 จะต้องแข่งขันให้จบภายในช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาและมิถุนายนนี้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศว่าจะสามารถจัดการแข่งขันได้หรือไม่ แต่หากแข่งไม่ได้ก็ต้องหันไปใช้สนามกลางในที่สุด ความเคลื่อนไหวของการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียของทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยที่อยู่ในกลุ่ม G โดยยังเหลือโปรแกรมเตะ 3 นัดสุดท้ายประกอบไปด้วยเปิดบ้านพบกับอินโดนีเซีย 25 มีนาคม ออกไปเยือนกองทัพชุดขาว UAE วันที่ 7 มิถุนายน และเปิดบ้านรับมือเสือเหลืองมาเลเซียในวันที่ 15 มิถุนายน นายพาทิตย์ สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ความเป็นไปได้สำหรับการจัดการแข่งขันในเดือนมีนานั้นฟีฟ่าได้กำหนดแล้วว่าให้ใช้ช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาและมิถุนาทำการแข่งขันให้จบในรอบ 2 แต่ก็ขึ้นอยู่กับประเทศต่างๆว่ามีข้อจำกัดใดบ้างในการจัดการแข่งขัน เช่นประเทศไทยตอนนี้ยังคงปิดสนามกีฬาอยู่ก็ต้องรอดูใกล้ๆว่าจะสามารถจัดการแข่งขันได้หรือไม่ และให้เป็นการสื่อสารกันระหว่างทีมที่จะแข่งขันอย่างเช่นไทยเจอกับอินโดนีเซียในเดือนมีนาคมนั้นก็ต้องถามก่อนว่าเราสามารถจัดการแข่งขันได้หรือไม่ ตอนนี้ในกรุงเทพมีคำสั่งปิดสนามกีฬาแต่เป็นคำสั่งชั่วคราว ดังนั้นไทยก็ต้องแจ้งทางอินโดนีเซียไปว่าสนามกีฬายังปิดอยู่และการเดินทางเข้าประเทศไทยก็มีมาตรการกักตัว 14 วัน เมื่อใกล้ถึงช่วงแข่งขันก็ต้องแจ้งทางอินโดนีเซียอีกครั้งว่าประเทศไทยมีข้อจำกัดใดบ้าง ต้องดูสถานการณ์และระเบียบในตอนนั้น ถ้าหากว่าไทยบอกว่าสามารถจัดการแข่งขันได้อินโดนีเซียก็ควรจะต้องเดินทางมา แต่ถ้าหากเขามีปัญหาเรื่องกักตัว 14 วันก็ต้องดูว่าเขารับได้หรือไม่ แต่ผมคิดว่าทางอินโดนีเซียเหลือโปรแกรมอยู่ 3 นัด ทั้งไทยและอินโดนีเซียก็คงไม่อยากให้โปรแกรมทุกอย่างไปจัดอยู่ในเดือนมิถุนายนทั้งหมด และเป็นช่วงสำคัญที่เราจะต้องเก็บคะแนนด้วย ดังนั้นถ้าไปเล่นสนามกลางทั้ง3นัดอาจจะเป็นเรื่องที่เสียเปรียบแต่ถ้ามีโอกาสเล่นในบ้านก่อนสักหนึ่งเกมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ได้พยายามเกาะติดสถานการณ์อยู่เพื่อจะแจ้งกับอินโดนีเซียและฟีฟ่าว่าสามารถจัดการแข่งขันได้หรือไม่ ถ้าหากว่าอินโดนีเซียไม่ติดอะไรและพร้อมเดินทางมากักตัว 14 วันแล้วทำการแข่งขัน ก็สามารถทำได้ ส่วนชาติอื่นเองก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ที่ต้องเช็คสถานการณ์ตลอดเวลา ส่วนฟีฟ่าไม่ได้ยกเลิกฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคม ทีมไหนเตะได้ก็เตะดังนั้นอย่างเช่นชาติตะวันออกกลางที่ไม่ค่อยมีปัญหา อาจจะเตะก่อนก็ทำได้เช่นกัน deadline ที่วางไว้ก็คือเดือนมิถุนายนต้องจบการแข่งขันในรอบคัดเลือกรอบ 2 เชื่อว่าถ้ายังแข่งขันไม่ได้ทาง AFC น่าจะเอนเอียงไปทางเตะสนามกลางเพื่อทำการแข่งขันทั้งหมดให้จบลง นายพาทิตกล่าวปิดท้าย หลังจากซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยและมโนโพกิ้งสองกุนซือระดับท็อปของเมืองไทยย้ายไปคุมสโมสรในลีกเวียดนาม ล่าสุดสื่อเวียดนามได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของนายไตรสิทธิ์ทองแดงนายหน้าฟุตบอลชื่อดังหรือที่ปรึกษาสโมสรฟุตบอลไซง่อน FC ว่ามีนักเตะไทยคนไหนบ้างที่จะย้ายมาค้าแข้งบนลีกสูงสุดของเวียดนาม ซึ่งทางนายแจ็คกี้เปิดเผยสื่อที่เวียดนามโดยระบุว่า มี3คนด้วยกันที่มีความต้องการเดินทางมาแข่งขันที่เวียดนามและเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติไทยทั้งหมดประกอบไปด้วยสารวัตรเดชมิตรปกเกล้านันท์และอดิศักดิ์ไกรสอน ซึ่งพวกเขาทั้งหมดยังคงมีสัญญากับต้นสังกัด หากพวกเขามาที่เวียดนามต้องมาในรูปแบบสัญญายืมตัว พวกเขาทั้ง3ล้วนแต่เป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงของเมืองไทยในรายของอดิศักดิ์ไกรสอนได้รับการยืนยันว่าไปแน่นอน ทั้งนี้ในอนาคตอันใกล้นักเตะคนแรกที่จะไปลุยวีลีกเวียดนามต้องลุ้นกันว่าเป็นใครและจะไปทีมไหนระหว่างฮออันยาลายของโคซิโก้หรือโฮจิมินห์ซิตี้ของมาโนโพกิ้ง ทีมชาติเวียดนามทำการเปิดตัวชุดแข่งใหม่ภายใต้แบรนด์อย่างแกรนด์สปอร์ตในแคมเปญ Back of Hero ซึ่งนำเสนอรูปแบบของวิดีโอคลิปเคลื่อนไหวซึ่งเป็นครั้งแรกในเอเชียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีการผลิตคลิปวิดีโอเคลื่อนไหวของเสื้อฟุตบอล เสื้อทีมชาติเวียดนามเวอร์ชั่น 2021 ออกแบบและได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากภาพของดาวบนหน้าอกบวกกับการแพร่กระจายของดาว ที่แสดงเจตจำนงที่เข้มแข็งและความมีน้ำใจอันหนึ่งอันเดียวกันของชาติผู้เล่นและแฟนๆเวียดนามหลายล้านคน ภาพที่แพร่กระจายเป็นภาพของแฟนๆที่ภาคภูมิใจหลายล้านคนที่สวมเสื้อเวียดนามกำลังจับกลุ่มกันอยู่บนถนนและยินดีกับชัยชนะ นอกเหนือจากการออกแบบที่น่าประทับใจ โดยใช้เทคโนโลยีการทอไมโครไฟเบอร์ลายดาวบนร่างกาย ก็เป็นจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของเสื้อ แถมยังเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่สุดเท่าที่แกนสปอร์ตเคยมีมา พร้อมคุณสมบัติเพื่อรองรับการใช้งานของนักฟุตบอล นอกจากนี้ยังสามารถระบายอากาศ และน้ำหนักเบาซับเหงื่อได้ดี และยังมีรายละเอียดอื่นๆ เช่น เล่นธงชาติเวียดนาม มาพร้อมกับเทคโนโลยีการพิมพ์ 3 มิติ ตานักรบที่คอเสื้อเป็นแถบระบายอากาศ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ไม่มีผลิตภัณฑ์ไหนทำ นอกจากทีมฟุตบอลทีมชาติเวียดนามเท่านั้น ชนาธิป สรงกระสินธ์มิดฟิลด์ทีมชาติไทยจากคอนซาโดเรซัปโปโล ตอบกับคอมเมนต์แฟนบอลที่พูดถึงการนำนักฟุตบอลทีมชาติรับข้าราชการตำรวจ โดยเจ้าตัวสุดงงเพราะลาออกมานานแล้ว เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นใต้คลิปของชนาชาแนลซึ่งเป็นช่องวิดีโอ YouTube ของชนาธิป สรงกระสินธ์โดยมีคอมเมนต์ของแฟนบอลรายหนึ่งได้วิพากษ์วิจารณ์การเข้ารับข้าราชการตำรวจของนักเตะทีมชาติไทย โดยได้มีการกล่าวถึงดาวเตะคอนซาโดเรซัปโปโลว่าอย่าเอาภาษีประชาชนมาตอบสนองความต้องการตัวเอง ด้านเจ้าตัวตอบกลับไปว่าลาออกนานแล้ว และผู้ที่มากล่าวหาก็ไม่ได้รู้อะไรเลย สารัช ปองสุวรรณกองหลังกระต่ายแก้ว BG ปทุมยูไนเต็ดสุดตื่นเต้นที่จะได้เล่นร่วมกับธีรศิลป์แดงดาและเดียโกหลุยส์ซานโตสองซุปตาดาวยิง สารัช ปองสุวรรณแนวรับทัพเดอะแรบบิท BG ปทุมยูไนเต็ดจ่าฝูงของศึกโตโยต้าไทยลีกเผยรอคอยที่จะได้เล่นร่วมกับ2นักเตะอย่างธีรศิลป์แดงดาและเดียโกหลุยส์ซานโต ยอมรับการแข่งขันเลก2นั้นไม่ง่ายแน่นอน พร้อมหวังแฟนบอล BGPU ดูแลตัวเองก่อนกลับมาเชียร์ทีมอีกครั้ง รู้สึกดีใจมากที่จะได้เล่นกับทั้งสองคนจากที่เคยดูการถ่ายทอดสดไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาเล่นทีมเดียวกับพี่ๆทั้งสอง ผมจะพยายามเรียนรู้จากทั้งคู่ให้มากที่สุดเพราะทั้งสองคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของวงการฟุตบอลไทย และผมอดใจไม่ไหวที่จะได้ร่วมงานกับทั้งคู่ซึ่งตอนนี้ทีมของเราเองก็พร้อมมากๆอยากให้ไทยลีกกลับมาเตะอีกครั้งให้เร็วที่สุดแต่ยอมรับว่าทีมจะต้องเจองานที่ยากขึ้นเพราะโปรแกรมการแข่งขันอาจลงสนามบ่อยขึ้นบวกกับช่วงเลก2หลายทีมเสริมทัพด้วยผู้เล่นฝีเท้าดีหลายคนฉะนั้นเราเองต้องเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดเช่นกัน นอกจากนี้นะรับวัย 24 ยังฝากถึงแฟนบอลเดอะแรบบิทว่า ตอนนี้โควิด -19 กำลังกลับมาระบาดเราต้องทำตามกฎของรัฐบาลเพื่อสังคมเพื่อหยุดการแพร่ระบาดของโรค ที่สำคัญเพื่อที่เราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งไม่ว่าจะแข่งแบบปิดหรือเล่นแบบเปิดขอให้แฟนบอลคอยติดตามเชียร์และทีมเหมือนเดิม ผมและพี่น้องในทีมจะทำให้เต็มที่เพื่อแฟนบอลทุกคน หลังจากชิมิสุเอสพาวต้องแยกทางกับจมุยธีรศิลป์แดงดากองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทย ที่ได้ตัดสินใจแยกทางกับทีม และคัมแบ็กสู่ไทยลีกมาร่วมทีมยักษ์ใหญ่บีจีปทุมยูไนเต็ด ล่าสุดชิมิสุเอสพาวเปิดตัวกองหน้าคนใหม่แทนจมุยเป็นที่เรียบร้อย โดยการประกาศคว้าตัวอากิระซิวาโนดีซาโรกองหน้าญี่ปุ่น ดาวซันโวจากศึก J2 ของกีรวานคิตะคิวซูมาร่วมทัพในฤดูกาล 2021